สวัสดีครับผม มาถามแนวทางลาวพัฒนาปู่07เนาะครับท่านผู้ชม
ดีเลยครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวร้อน
เลขบนก็ออก เลขบนก็ออก93เนาะครับท่านผู้ชมเลขบนออก93ของปู่07บนบ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชม93บ่เข้าเลขวิ่งรูดกับบ่เข้า แต่ล่างนั่นให้วิ่งรูด1กับเข้า จับคู่กับเข้า11เลขล่างออก11
ได้ให้เจ้าที่ปปทครับ
เลข ล่างก็ออก11เนาะครับท่านผู้ชม ปู่07กับเขา11เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง ปู่ก็ให้เน้น11 21 61ให้เน้นติด1
นำกำลังทั้ง3หน่วยงานหลักบุกเข้าไป
แต่บนว่าเขาบนรุด ตารางเขาเนาะพี่น้องวิ่งรูดกับเขาจับคู่กับเขาตัวเน้น เอาเขาก็มาตามกันต่อ วันพุธที่15 กุมภาพันธ์2566ลาวพัฒนาปู่07ตามกันต่อพี่น้องผม
นายกอบตวังโพงนี่ต้องชื่นชม มาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเนื่องจากว่าสืบทราบว่าไอ้เงินในบัญชีของ
วันที่15
โพงเนี่ย มันหายไปหายไปเรื่อยๆจนครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ยอดเงินสูงถึง 44,358,450 บาทถ้วน
6 6
จากนั้นครับได้ดีเดียมตอนบ่าย 2 โมงทั้งหมายค้นเข้าไปจับกลุ่ม นำซื้อนะครับแล้วก็จับเก็บมาเอาทรัพย์มาเก็บของตำรวจอยู่นี่ โทษ จำคุกตั้งแต่5
ลาว
ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท รวมทั้งในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157นะครับที่นายทุนสัญญา ประกอบละเว้น หน้าที่ โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น โทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท เรื่องนี้ต้องบอกว่าวันนี้เราเห็นการทำงานประสาน3หน่วยงาน
ลาวพัฒนา
และก็จะสืบขยาย
ปู่ 07บน
จับให้ได้
บน
132 ครั้ง
วิ่ง บนบนบนวิ่งหนึ่ง บนวิ่งหนึ่งนะพี่น้อง บนวิ่งหนึ่ง จับคู่บน 13 14 15 23 24 25 04 05จะมีเก้าคู่ ส่วนเก้าคู่นี่ส่วนตัวเน้น ก็มี13 14 15 23 24 25 03 04 05ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหนึ่งเพราะว่าวิ่งรูดหนึ่ง เน้นติดหนึ่ง13 14 15เน้นติดหนึ่ง ที่ในล่าง บ่ออก ล่างก็มี วิ่งรูด3นะพี่น้อง3ล่างวิ่งรูด3ล่างวิ่งรูด3จับคู่ล่าง จับคู่ล่างก็มี18ถือพัดลมไปออกกัน18ขอโทษขออภัยพี่น้องเขียนผิด81 91 31
เป็นหยังไม่กูเบิ่
82
แหนมตัวนี้
92
มันบ่แม่นแนวกิน เปิดตู้เย็น
32 84 94 34ก็คือทั้งหมดก็มีเก้าคู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ทั้งหมดก็มีเก้าคู่ ก็มี81 91 31 82 92 32 84 94 34ของ ตัวกัน ก็มีตัวกัน กันเบิ้ล 2 2 3 3 4 4กันเบิ้ลเด้อพี่น้อง ก็ยังมีตัวเน้น มือวันจันทร์กับเขาตัวเน้นเนาะครับท่านผู้ชมวันจันทร์เขาตัวเน้น มาเบิ่งวันพุธที่เขาตัวเน้นเนาะพี่น้อง ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3ล่างวิ่งรูด3ตัวเน้นก็เป็น31 32 34ปู่07พี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ ลาวพัฒนาวันพุธ ที่15 กุมภาพันธ์2566ของปู่07บนวิ่งรูด1บนวิ่งรูด1จับคู่ก็มี13 14 15 23 24 25 03 04 05ส่วนตัวเน้นก็13 14 15ล่างวิ่งรูด3ล่างวิ่งรูด3จับคู่ก็มี81 91 31 82 92 32 84 94 34ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด3ก็คือ31 32 34ส่วนเลขกันเบิ้ลก็มี22 33 44ได้พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้พี่น้องเด้ออันนี้คือลาวพัฒนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม